สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็เป็นก็ part นี้เป็น part ที่สองที่เราเอาสกุชชี่ไปแช่ตู้เย็นนะคะ ก็นี่เลยได้มาแล้วนะคะ ก็นี่ ตัวแรกนะคะก็จะคือกระต่าย โซโล ข้างหลังก็เหมือนกันนะคะ มันอาจจะดัง นะคะก็ตัวต่อไปนะคะก็คือ แพนด้า อะไร อะไรจะไม่ได้นะคะ โซโลนะคะโซโลขึ้น แล้วก็เป็นโดนัท แล้วก็จะเป็น ขนมปัง แสงมันเยอะเกินไป ก็โซโล แล้วก็เป็น ตัวนี้ ก็สโลนิดหนึ่ง นะ แล้วก็เป็น นี่นะ ปิดแสง มันปิดแสงไม่ได้ค่ะ โซโลขึ้นเยอะเลย นี่ค่ะ แล้วก็เป็นโดนัทนะคะ เป็นอะไรอีกล่ะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ ลืมไปว่าเคยแช่ไปแล้ว แต่ว่ามัน ก็แข็งเหมือนเดิม ก็จะมีพวกนี้นะคะที่ที่เราเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ นี่นะคะ แต่ว่าแบบตรงตรงนี้ค่ะ มันเย็นมากเลยค่ะ แบบเย็นมากมากเลย ตรง อะไรนะ มันชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe และติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ กดแชร์ด้วยนะ บ๊ายบาย